อายไปกลางให้แก้มตาตาใส่ตาหน้าแก้มให้เสียใจแทนสอบสิไปบอกตอบให้ เอารักมา อาหัวใจมาเจ็บไม่มีทางแก้แล้วใจที่มันสลายหมดแล้วพลังหมดพลังแรงใจแล้วพังเองหมดอารยาทางใจที่แทบไม่หายป่านเลยไกลโลกเด้อ พบตัวเราความซึมความเศร้าพบตัวเราความซึมความเศร้าเจ็บทางรถไฟกับเมียเพราะตอนนี้ยังมีต่อเจ้าเรื่องเนี่ยบ่น้องต่อต่อไว้บนน้องใจเอ้ยมาเจ็บ จนโลกเอ เอ ขอบคุณเฮียภูมิด้วยนะครับขอบคุณพี่นาตี พีเอฟซีพี่เด็กขอนแก่น
ขอบคุณครูต้นนะคะ
ขอบคุณยายหนู น่ารัก
สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอยทำใจสะพายมันลอยเข็มขัดเสียงแดงเย็บผ้าไปแล้วเจ้านางแต่งลือบางแห่งยังได้ออกที่ไปแพงลอยเข็มแทงเข็มสักยังเย็บ หนุ่มเอิงพอหนุ่มชั้นสองรักจอมปลอมรักจริงไม่มีรู้จักกันมาเกือบปีใจยินดียกให้ ทุนหัวเอ่ยบ่สมคำแพงคำแห่งคุณใส่ใจจังบักคุณละกับเจ้าคนไทยจากนั้นแต่เที่ยวแวะมาหาคำสัญญาว่าหักแพงสมกับคนใจดำแนวก็เป็นเอ็นปักบอมีสิทธิ์เอาความบอกกับอาเป็นแต่สองกับโตเพื่อกับหมอ จากสองกลายเป็นสามเยอะมา เพื่อนอย่าเข้าเราด้วยกันโรงงานเดียวบางทีแฟนเรานั้นมาเที่ยวแฟนเราคนเดียวจีบเพื่อนของเรา พอไม่นานผ่านมาอีกสามเดือนใจเราเพื่อนจากรักมาเป็นเศร้า เพื่อนของเราก็แต่งกับแฟนของเราความทุกข์ความเศร้า มีเราก็เกินเกินคน มีทั้งคนทั้งไปได้ห่างแค่ละนนแต่นั้นละพาไม่คิดลายเอาสักหน่อยอย่าลืมข้ามให้พันวันใจตะมาอุตส่าห์มาพอของตะลุนคนหันใจใหญ่ทั้งหัวใจคือบาปบ่พอ น้ำตาพาให้เศร้าต้องพาหัวใจระบมลำลงแรงแรงความฝันเมื่อเราจากงานก็มาทำงานกลางบ้านกลางอยากฟังสลักกันกลัวกล้องโรงงาน เมื่อ ทำงานใจก็คิดไปนอนแฟนก็ได้หัวใจแสนทรมานเห็นจากแต่ลือที่นิ้วมือกลางนิ้วสะท้านนำภาพสาวโรงงานเย็บผ้ามาอะไรอาวร ยังพอได้ใจมันเป็นกุ้งไอ้จำสีสงยำโลกอาลาบ่ได้เห็นน้ำเพลินหัวใจ ว่า อยู่แค่ บ้า เออ
จบจอย
ขอบคุณเฮียปงนะคะ
ขอบคุณยายหนู
ขอบคุณแม่เจล กล้วยบองงาม
งามงาม
โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคนหัวใจคน จร อย่าเป็นกันนอนอย่าเป็นกันหลับนอนคงใจคนจรให้กลับเมืองร้อยเกินฝากใจเป็นเสียงลำเพลินบ่าวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครเสียงไอ้นั่นไงส่งตามสายลม โอเอเรนะสาธุเด้อขอจงโอมโอนคาถาน้ำบอกมีคาถาที่ทองน้ำบอกเรื่องที่ติดพลังจะเบิดซึ่งแล้วยานี้ช่วยที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ลูกควายตัวเองทุกรอดขอพรให้เขากลับบ้านมานอนแต่เขาดักจรไม่เคยตอบเราเป็นดาวเป็นเดือนสูงหรือเคียงคู่ของก็ทิ้งตาอยู่กรุงเรื่องท้องคุณอาเป็นกินน้ำตาอยู่หลังจากนี้ช่วยที่เจ้าพ่อมเหสักด้วยตามคนรักกลับมาเร็วไวช่วยเธอเจ้าพ่อพระราชัยโลกนอนรอให้ทุกวันเลยสุดนั่งในแก้วบอกให้แล้วแน่มองนี้ละต้องมาพอนั่งในแก้วบอกให้แล้วแน่มองนี้ละต้องมาพอรถตะวันจากบ้านนั่นแล้วจังพอคุณพ่อหน่อยกับเบียร์ใส่ภูเขาแต่ยังเบาปังไปว่าสั่งสาหาได้ให้น้องใครที่เขาไปคำวัดมันไม่น้ำตาลไม่ห่วงบ้านไปเลยใจเบยมันช้ำมันชอบว่าเจ้าพ่อเจ้าบอกให้เขากินมาน้าวางไว้แล้วว่ามีคนไทยคนอื่นมาป่าจำกลับมาผิดปืนขึ้นบ้านเก่าเขาทุ่มยามเจ้าโอ้พอมาเห็นสักบ้านเป็นหลังคาเฮือนปิ่งเมืองให้เราเปิด เบ่งเมือง ให้น้ำ ขอบคุณทุกท่านใจครับ ขอบคุณพี่บุกแก้ขอบคุณร้านตำพุ่มพวงบส
ขอบคุณขอบคุณแม่เจลควายงามหนึ่งพันบาทนะคะ โอ้ยผู้บ่าวบัตตอนมาหลายแถวพอดี
เออ สวัสดีคุณนนท์อาชีรัตน์
โสดชั่วคราวหรือเป็นเมาเมียเพลอ มาแล้วเด้อ สบตามาแฟนแฟนอยากได้เป็นแฟนแท้ละว่ามองสายตามาสักเข้ามาหัวใจโสดชั่วคราวหรือเป็นเมาแฟนเพลอมาแล้วเด้อให้อายอย่าเท แตกลายเราเป็นแฟนแต่คงจับแขนจับลายถามทางใจว่าแฟนแฟนใคร
สวัสดีซอไอนะครับผม
เคยให้บ้านได้น้องคุณพี่เคยให้บ้านได้น้องคุณพี่น้องเสียว พี่น้องเสียวแบบนี้ทุกมือดีมาจ ดก็มองขอให้เป็นโสดก็มองขอให้เป็นโสดสาวคนเป็นหัวโสดได้ท่าได้แม่สนามกระตามห้องตามแค่สนามกระตามห้องตามแค่ให้เป็นจริงในแม่อายอย่าเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันตามตกหนึ่งรู้ไหมว่ามันตามตกหนึ่งน้ำสองน้ำหนึ่งหมดไว้เรื่องหัวใจจะได้อย่าหลงเซ่ขอใจจะได้อย่าหลงเซ่ขอใจคนใหม่หัวใจจะกินแค่ไปบอกมาน้ำสองก็ตามต่อละพวงมาน้ำสองก็ตามต่อละพวงไอ้อายฟังใจตัวในเด้อใจอย่าเพ้อเป็นผัวเพิ่นมาน้อยอยากเดินไปหาสาวหมอลำคือน้องนี่ก็อยาก แล้วใจละอยากแต่พอกัน เป็นสู้พรกันก่อนสบายหัวใจ กีดผู้ใดบางอายเป็นใครบอกกีดใครโดนแล้วว่าสิทุ่มเทใจ ถ้ายังโสดแต่โปรดที่ตั้งใจ หรือเป็นใครหรือหรือเป็นใครต้องขออภัย หลายๆเด้อ พอเจอแล้วมันต้องใจตึงพอเจอแล้วมันต้องใจตึงอยากมีแค่อายก็ใส่แค่อายก็ใส่พี่มาแล้วพี่มาอยู่บ่อายมันพี่มาอยู่บ่น้องอายมันไม่มาเด้อน้องในก็แต่ใครลืมลาน้องในก็แต่ใครลืมลาโดดแต่เขามาบอกเราอยู่บ้านเราคำยืนยันอยู่เด้ออายอยู่เด้อ อายเออ
ขอบคุณเฮียพงษ์นะครับผม ฝากร่วมสัมภาษณ์ที่ ดังแล้วสายเสียงเด็ดจริตกฤษณาพรจินดาครับ
ขอบคุณแม่นาตี้ขอนแก่นนะคะ ขอบคุณเฮียพงษ์จากนครพนมเด้อ
จบไปแล้วหมดแล้วแก้วหวนขึ้นมา ตอนจบไปนาน มันจบไปพร้อมคำสัญญา ตอนเธอเอ่ยคำอำลาฉันนั่งตรงน้ำตาไหลลิน มาทำใจ ร้องไห้ อดมาไม่ติด แทบขาดตัวตาย เสียดายความหวัง ใจลอยดังบ่อเลคิดแทบแหลกแผ่นดินนี้ความเสียใจ คนมาใดลมหายใจจะมี วันที่เจ้าเฝ้า เจ้าเว้ามันเป็นเรื่องแน่นอน ที่บ่ต้องอ้อนต้องอ่อนให้ปากว่าทางทาง ได้ดังลมบนลมฝากผู้ชายฝากคนได้เดี๋ยวนี้ฉันคือแม่เป็นคนละแดน บนถนน ชีวิตไม่อยากมีเธอ แค่
อาจเหลือเกินเดี๋ยวนี้นี่มาตั้งไกล อยากได้ชวนฉัน กับลำพัง ได้ยินคงทนไม่ไหว ไปไปเพราะโลกน้ำตา อยากฝันร้าย เธอตายจากใจลำลา อย่ามาลอกมาลอน มาอ้อนกับพี่สีมา อดีตที่มันผ่านมาถ้าบางไว้นะคงรู้อยู่แก่ใจ อดทนไว้เศร้าเด้อเศร้า พออยู่ไปแบบนี้ แบบนี้ แล้วบ่ได้ อดีตเราเกิดมันลำบาก ว่าอยากที่เธอเก็บเหลือเกินชีวิต ที่ผ่านมา พอแล้วนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีน้องรีบอลปฐมมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับผม
ขอบคุณพี่หญิงนะคะ
ขอบคุณพี่นัตตี้ด้วยนะครับ
ยังอยากจะลืมใครเขายังอยากจะลืมใครเขาที่ทำให้เราเสียใจสุดแค่โอ้แฟนโอ้แฟนอยากจะเห็นหัวใจ เจ็บอะไรที่ไร้ราคาทิ้งตามทางเห็นน้องแฟนนักกาก็ยังให้มากินไล่พอก็ยังให้มากินไล่พอลืมยากลืมยากจริงนะ ลืมยากลืมยากจริงนะถึงใช้เวลาอารมณ์ปีให้ลืมคนดีมันสุดวิสัยแน่นอนผมเองผมยอมไม่สำเร็จใจน้องเกินปัญญาอยากกินข้าวก็ถ้ามาสุดปัญญาฉันลืมอยากแย่แล้วมาสุดปัญญาฉันลืมอยากแย่ลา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 
คือมวนกมูแถเนาะ
เห็นเขาเบาทำพี่ใจอ่อนเห็นเขาเบาทำพี่ใจอ่อนทำให้ลืมมาได้ใจนั้นเพียงจำความช้ำช้ำมันเสื่อมไปหมดความช้ำช้ำมันเสื่อมไปหมดเหลือแต่ความรักคนบอนเอาทำไปหัวแกไม่ยักเขาเบาต่อหัวแกไม่ยักเขาเบาต่อเขาจะบังหัวลืมซ้ำสานี้ อยากลืมอยากลืมทั้งลืมอยากแย่ อยากอยากอยากลืมเขาทั้งปี บางวันคิดถึงเขาความทวีคิดถึงความดีก็ลืมลืมเขาไม่ลง หนักใจหนักใจหนักใจเหลือเกิน ไปลองประทนตั้งหลายกระทง อยากลืมวันนั้นให้สิ้นสุดลองวันบุญไม่ส่งเกิดมาพี่ก็ไม่รัก ลืมอยากลืมยันลืมคนหลายใจ อยากจะได้ไหมน้องเนื้ออกหัก ตัวพี่เห็นน้องเป็นภาพ ตัวพี่ไม่รักเป็นแฟน ดีทางไปแป้งปล่อยจนหาบง ลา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  ลบแต่แล้วเขาอยากอยู่ลบแต่แล้วเขาอยากอยู่ไผบ่ถึกบ่โหเห็นแล้วจะเจ็บตัดใจฉันคือดังตัวฉันตัดใจฉันคือดังตัวฉันอยากสิหาทั้งเรื่องหักเขาจะหมดแล้ว หักเขา จนหมดแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณแล้วนะใจ
นี่เบาแก่เมืองกรุงมาพอพี่น้องนาสยามมิ่งต้นกำลังได้ลวงเดินสำนักผ่านเรือบัวพระองค์พีย้อนเห็นเรื่องมณีดวงมานี่นานลอยกับภาพนองในโอมกันท่านแม่น้ำตะไลกำลังที่น้ำเรือชักเห็นและดวงมานี่ขึ้นกราบทูลต่อพระองค์เจ้าสีหนา
เจ็บมากๆไปพยาข้างไฟ แฟนน้องนอกใจพอตายมันก็ดีแล้ว นอนก็เจ็บปวดเจ็บนอนเจ็บปวดท้องอยู่คือแมวพักให้กับบ่ให้อีกแล้วเจ็บพอดีก็บ่มีมองอยู่ ดีไปปวดมาแล้วตามองยังคนรูปหล่อเห็นเอาน้ำตาไหลโพ ไปผูกยันสัญญากับน้องอยู่ทั้งไม่ตู้รักแล้วบ่ได้อวดจะหมูมีแค่ที่ก็ยอมน้อง เจ็บมากๆใครบ่อยากทักไว้น้องขอดูใจผู้ชายสักห้าสิบปี ปวดใจเจ้าเจ้ายิ่งหน้าหนาวปวดแห้งอีหลี ปวดใจเจ้าเจ้ายิ่งหน้าหนาวปวดแห้งอีหลีมันเจ็บเหมือนเอาแต่ที่ร้องไห้ทุกวันนอนเจ็บทุกที เจ็บมากๆใครบ่อยากทักไว้มันโรคหัวใจ ตักไกล อาอยู่กับเขาน้องนอนซึมเศร้าหลับหลับตื่นตื่นอาอยู่กับเขาน้องนอนซึมเศร้าหลับหลับตื่นตื่นที่เขาก็ยังคนพบพื้นร้องไห้ทุกวัน ไป เอาขอเสียงคนถึงพลังสอดแจ้งนะคะ สู้ๆด้วยเฮียพง เจ็บมากๆใครพยายามทักไว้น้องขอดูใจผู้ชายสักห้าสิบปี ปวดใจเจ้าเจ้ายิ่งหน้าหนาวปวดแห้งอีหลี ปวดใจเจ้าเจ้ายิ่งหน้าหนาวปวดแห้งอีหลีมันเจ็บเหมือนเอาแซ่ที่ร้องไห้ทุกวันนอนเจ็บ เจ็บมากๆใครพยายามทักไว้เป็นโรคหัวใจกินยาบนตังหลายพัน อาอยู่กับเขาน้องนอนซึมเศร้าหลับหลับตื่นตื่นอาอยู่กับเขาน้องนอนซึมเศร้าหลับหลับตื่นตื่นที่เขาก็ยังคงความร้องไห้ทุกวัน น อดแนบทุกคืน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณพี่แม็ก มวนว่าค่ะ แม่เงียบไปแล้ว ก็จัง ก็จังนอนอยู่มือนี้ก็จังฝันเห็นน้องโบเกมากเลยล่ะ มา มาอีหลีขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องโบเก้ร้านดอกไม้ สกลนครนะคะ อันนี้นางกษัตริย์ไทย ในผ้าไทยหัวผู้ พอแต่เห็นสาหูว่าเขาเล่ไปเรียกกล ในกับว่าสูงสาวกอดเขาของขี้ มันสมอยอย่างเด้ให้บาปนา ทำให้เสียโมสาลาสกุลมนกู ขันเมื่อปวงคนโห อยากอายข่าวเช้าพา เขาสั่งคำประมาทใด บ่กลัวยานบาปกรรม ตั้งเสียวคำเบาไปทุนองค์ภูวนา ข่าวนี้สงสารอ่อยสิจ้าตาลต่อพระ ดีนะ บ่ได้การแท้
โอ้
เรื่องที่เราพบเห็นน้องโดงมาเรียกกับพวกอุตสาหจักร
อยู่นี่นี่เองนาตยา
ลักลอบเล่นสู้กัน มันช่างเป็นหน้าที่อับอายอับอายยิ่งนัก เราต้องเฝ้านักมวยอย่างนี้ ขึ้นไปกราบทูลเสด็จพี่ในทรงสั่ง
อยู่นั่นนาตยา
จากเป็น
เธอสิไปใส่บ่ได้ อยู่ดีมากๆดี ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นดีนักนะนาตยานะ
จากเพชร
ฮะ
เรื่องของจันกับดวงวันนี้ เราไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
เราไปเห็นด้วยเหตุบังเอิญ
บังเอิญ บังเอิญก็บ่ได้ เอาละนาตยาในเมื่อเธอเห็นความลับของเราแล้ว เราเราจำเป็นต้องปิดปากของเธอเนี่ย
อย่า
เฮ้ย
อย่านะจับเป็นอย่า
อานี่ ฮะ อยู่ดีมากๆดีเถอะ มักสอนลูกสอนยังเรื่องนี้เถอะนาตยา
เสด็จพี่ เสด็จพี่มานี่พี่ อย่าเบาดังนะพี่
ดวงวันนี้ มึงไม่ส่งไอ้อะเดี๋ยวแล้วเรารอดเหรอฮะ
เดี๋ยวไก่จะตื่น ไก่ตื่น
มันหมายความว่าในดวงมานี่ฮะ
หม่อมฉันมีอย่างให้เบิ่งไหมคะ
ไม่ได้อะไรบ้าง
อีเมียหลวงมาทำงานมา นี่น่าจะยังบ่เด็ดสู้
ดวงมานี่ เจ้าว่าเป็นจะหมายความว่าในดวงมานี่ฮะ
ดูตัวดีไหมคะ ถ้าได้พี่บอเสือหม่อมฉันเชิญตรงนั้นเลยไหมคะ
โอ้ ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันเป็นความจริงแล้วก็
เอ๊ะ
ระวังหัวเจ้าจะหลุดออกจากบ้านดวงมานี่
โอ้ โอ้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  นาตยาเมียรักของพี่ น้องช้ำตำหนิเสียเหลือเกินนี่น้องอะ อีบอกกี่วันน่ะเขาก็ได้ขึ้นที่มันลั่งจากบสีนาดนางว่าเราจะได้กันล่ะนาตยาจ๋า ดูได้รู้ได้ทองของเราไม่ดีนะนาตยา นาตยาเมียรักของพี่อะนาตยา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 เฮ้ย
พาโทษ บักจันเพชร
เฮ้ย
บักต้องทรยศมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อินาตยาอิสระแล้วเอ้ย นาตยา เธอทำแบบนี้ มันหมายความว่าในนาตยาฮะ
เสด็จพี่ตบหน้าหม่อมฉันที่ยังกันไหมคะ
ตบหน้ายังถามออกมาได้ กินอยู่กับปากจากอยู่กับท้อง เธอนี้นะทำให้กินน้ำหอม เสียแรงที่เรามันมาสิได้สารเลือดบริสุทธิ์จากท้องของเธอ แต่แล้ว